เล่าเรื่อง by LEMON INDY ชั่วโมงเล่าเรื่องผีตอนซอยบ้านเราเองมึงจะแกล้งทำไมวะตกใจหมดเฮ้ยกูเปล่านะมึงไม่ได้ทำแล้วใครจะทำใช่ก็เสียงมาจากมึงกูเปล่าจริงๆท็อปถูกกดดันอย่างหนักจากเพื่อนๆเกือบทั้งห้องมีเพียงบางคนที่ไม่กล่าวหาท็อปและพูดคุยกันเรื่องอื่นหรือบางคนก็ทำเป็นเงียบๆไปเจ้าตัวก็รู้อยู่แก่ใจว่าตนเองนั้นนั่งตั้งใจฟังสิ่งที่ปราดกำลังเล่าอยู่ ไม่ได้กระดิกตัวไปทำเรื่องอย่างว่าเลยแม้แต่นิดเดียวท็อปไม่ได้ทำหรอกเราเห็นจิ๊บตัดสินใจเป็นผู้หยุดความวุ่นวายที่กำลังเกิดขึ้นในห้องเรียนแต่หารู้ไม่ว่ามันเพียงแค่เปลี่ยนหัวข้อไปเท่านั้นเอง และดูเหมือนจะดึงดูดให้กลุ่มคนที่ทำเป็นไม่สนใจอยู่เมื่อสักครู่ให้หันมาสนใจร่วมวงสนทนาด้วยทำไมเห็นอะนั่งอยู่ข้างหน้าไม่ใช่ระเอเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนหรือว่าหันไปจ้องหน้าท็อปอยู่นะยังไงอะยังไง สารภาพมาดีกว่านะจิ๊บโอ้ยพอพอพอเดี๋ยวต่อไปเราเล่าเองเอาไม้มาเสียงแซวซาลงไปเหลืออยู่ไม่กี่คนที่ยังหันหน้าคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของจิ๊บและท็อปที่กำลังทำท่าทางเหมือนกำลังเช็คหน้าต่างเพื่อเป็นการแก้เขิน ส่วนที่เหลือหันหน้ากลับไปมองจิ๊บยืนถือไม้เตรียมตัวเล่าเรื่องอยู่หน้าห้องเรียนจนในที่สุดความเงียบก็มาเยือนอีกครั้ง จนบางคนในห้องก็เริ่มคิดว่าทำไมตอนเรียนถึงตั้งใจไม่ได้อย่างนี้บ้างขอเล่าเรื่องนอกโรงเรียนบ้างนะกลัวเล่าแล้วเจ้าที่เจ้าทางไม่พอใจมาเคาะหน้าต่างอีกเรื่องนี้เป็นเรื่องในซอยบ้านเราเอง แต่ก็ตั้งแต่สมัยเกือบ10 ปีที่แล้วนู่นเราจำได้ว่าประมาณ-0.1 ป 0.2 นี่แหละตอนนั้นเรากลับจากโรงเรียนก็ชอบออกมาวิ่งเล่นกับเพื่อนแถวบ้านเป็นประจำซอยบ้านเรามันจะเป็นซอยแคบๆอะรถสวนกันแทบจะไม่ได้ แล้วมีบ้านแค่ฝั่งเดียวอีกฝั่งเป็นกำแพงข้ามกำแพงไปเป็นหนองน้ำร้างหญ้าขึ้นสูงสูงบ้านในซอยก็จะเก่าๆกันหมดแล้วถ้าวันไหนเล่นนอกบ้านจนถึงมืดมืดจะน่ากลัวมากเพราะไฟทางมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้าง บางวันกระพริบอีกต่างหากช่วงนั้นก็เหมือนจะมีข่าวแก๊งลักเด็กกำลังดังมั้งแม่เลยชอบไล่ให้เราเข้าบ้านก่อนมืดแต่เรากับเพื่อนๆก็ชอบดื้อบางทีก็เล่นกันจนมืดแล้วกลับบ้านไปโดนตีประจำแต่ก็ไม่เคยเข็ดนะ แม่ก็ไม่ได้ตีจริงจังอะไรมากมายหรอกวันหนึ่งเราก็เล่นกับเพื่อนจนถึงช่วงเย็นจนจะมืดอยู่แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งชวนเล่นซ่อนแอบกันทุกคนก็โอเคก็ไปเล่นกันแถวแถวท้ายซอย ตรงแถบนั้นมันจะมีลานโล่งๆอยู่นิดนึงอยู่ข้างๆบ้านร้างเลยจากบ้านร้างหลังนั้นไปอีกไม่กี่หลังก็เป็นทางตันส่วนใหญ่ก็ชอบเข้าไปแอบในบ้านร้างกันนั่นแหละจนมีตาหนึ่งเราต้องเป็นคนหา เราก็นับ1 ถึง 50อยู่ตรงลานโล่งๆพอหันหลังมาก็เจอป้าคนหนึ่งมายืนข้างหลังป้าคนนั้นเป็นผู้หญิงตัวสูงสูงผอมเพรียวใส่เสื้อยืดสีแดงกางเกงขาสั้นเดินเข้ามาถามว่าเห็นลูกป้าไหมลูก เราจำได้แหละว่าบ้านป้าเขาอยู่ปากซอยลูกเขาก็เด็กกว่าเราประมาณหนึ่งแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันเท่าไหร่เราก็ตอบไปว่าไม่เห็นค่ะป้าเขาก็ขอบใจแล้วเดินเลยลานนั้นไปทางบ้านร้าง เราก็เริ่มหาเพื่อนก็เดินเข้าบ้านร้างไปหาทุกซอกทุกมุมแต่ก็ไม่เจอแล้วปกติเวลาเล่นกันเพื่อนเราก็ชอบมีการแกล้งโยนของไปทางอื่นเพื่อล่อให้คนหาเดินตามเสียงไปหรือบางทีก็ทำเสียงแกล้งกันแต่วันนี้มันเงียบมากๆเราหาอยู่นานจนเราก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าโดนเพื่อนแกล้งทิ้งเอาไว้แน่ๆก็เลยเลิกแล้วกลับบ้านดีกว่าเราถึงบ้านก็โดนแม่ว่านิดหน่อยแล้วก็อาบน้ำกินข้าว นั่งดูทีวีทำโน่นนี่นั่นไปจน 3-4 ทุ่มก็มีคนมาเคาะประตูบ้านเราก็เปิดออกไปปรากฏว่าเป็นแม่เพื่อนที่เล่นด้วยกันนี่แหละเขามาบอกว่าลูกเขายังไม่กลับบ้านเลยมาเล่นอยู่บ้านเราหรือเปล่า เราก็เล่าให้ฟังว่าเล่นอะไรกันก่อนที่จะเลิกแต่ไม่ได้เล่าเรื่องป้าคนนั้นที่มาถามหาลูกนะแม่เพื่อนเราก็รีบวิ่งไปท้ายซอยผ่านไปสักพักก็มีพ่อแม่ของเพื่อนเรามาเคาะบ้านอีก 2-3 คนจนสรุปว่าเพื่อนเรา5 คน ไม่มีคนไหนที่กลับบ้านเลยตอนนั้นในซอยก็วุ่นวายกันมาพวกลุงลุงป้าป้าหลายบ้านก็ออกมาช่วยกันหาบางคนก็ไปเดินบนกำแพงอีกฟากแล้วส่องไฟดูว่าเพื่อนเราปีนข้ามไปฝั่งนู้นหรือเปล่า ในที่สุดทุกคนก็ไปช่วยกันค้นในบ้านร้างคิดดูว่าผู้ใหญ่ 20-30 คนช่วยกันค้นบ้านมันจะวุ่นวายขนาดไหนแต่ค้นยังไงก็ไม่เจอเพื่อนของเราเลยแม่เราก็เริ่มด่าว่าดึกแล้วทำไมยังเล่นซ่อนแอบอีก เคยสอนแล้วใช่ไหมว่ามันมีผีลักซ่อนอะไรของแกก็พูดไปเรื่อย เราก็เริ่มร้องไห้ผู้ใหญ่บางคนก็เริ่มจุดธูปเพื่อขอเจ้าที่เจ้าทางให้ปล่อยตัวออกมาจำได้ว่าตอนนั้นมีตำรวจมาช่วยหาด้วยคือบรรยากาศวุ่นวายมาก บ้านที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ออกมามุงด้วยแล้วสุดท้ายคืนนั้นก็จบลงที่การไม่เจอใครสักคนเราก็เสียใจมากที่เพื่อนหายไปแม่เราก็ขอโทษขอโพยเหล่าพ่อแม่ของเพื่อนเรายกใหญ่แต่ก็ไม่มีใครโทษอะไรเราหรอกนะ บางคนก็บอกว่าสงสัยแอบหนีไปเล่นที่ไหนกันแหละกลับมาต้องตีให้หนักแต่ปกติถ้าหนีไปเล่นที่ไหนไม่เกินวันสองวันก็ต้องกลับมาบ้านแล้วแต่ผ่านไปจนเข้าวันที่3ก็ยังไม่พบเจอเลยแล้วมันแค่เด็กป 0.1 ป 0.2 จะให้หนีไปเล่นที่ไหนกันอะเพื่อนเราก็ไม่ใช่เด็กเกเรกันด้วยในซอยก็รู้กันดีอยู่ตำรวจที่เขาอยู่บ้านใกล้ๆเราก็เริ่มคิดว่าน่าจะเป็นผลงานของแก๊งลักเด็กที่กำลังเป็นข่าวในช่วงนั้น จนเช้าวันที่5แม่เรากับเมียลุงตำรวจก็เจอหน้ากันตอนเช้าก็คุยกันเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนซึ่งเป็นคืนวันที่4ลุงตำรวจกลับมาบ้านดึกเพราะงานเยอะตอนนั้นประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วแกก็ขี่มอไซค์เข้าซอยมา เลยปากซอยมาได้นิดนึงก็มีผู้หญิงคนนึงวิ่งไล่หลังมาแล้วตะโกนเรียกแกก็หยุดถามว่าเรียกทำไมมีอะไรผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าลูกหายช่วยตามหาหน่อยลุงตำรวจตกใจก็เริ่มถามรายละเอียดว่าหายที่ไหนเมื่อไหร่ เจอครั้งสุดท้ายที่ไหนผู้หญิงคนนั้นว่าหายไปหลายเดือนแล้วตอนนั้นลูกกลับมาจากโรงเรียนแล้วขอเงินไปซื้อไอติม หลังจากนั้นก็ไม่เจอหน้าอีกเลยแจ้งตำรวจไปก็แล้วไป ตามเรื่องจากตำรวจก็แล้วไม่เห็นมีความคืบหน้าเลยตอนที่พูดไปหน้าของผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มแสดงความโกรธแค้นออกมาลุงตำรวจก็บอกให้ใจเย็นใจเย็นก่อนคดีแบบนี้มันทำยากจริงๆแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่หยุดโวยวาย แล้วหน้าก็เริ่มเปลี่ยนจากหน้าคนกลายเป็นหน้าค่อยๆเปื่อยมากขึ้นแล้วก็เละจนกระทั่งตาเริ่มหลุดออกมาข้างหนึ่งลุงตำรวจถึงได้ทิ้งมอไซค์แล้ววิ่งหนีกลับมาบ้านตอนที่วิ่งก็วิ่งตามด้วย แต่โชคดีที่ประตูบ้านไม่ได้ล็อกเลยเข้าบ้านได้ไวขนาดเข้าบ้านไปแล้วยังมีเสียงเคาะประตูอย่างดังตามมาอีกเมียของลุงตำรวจเขาเล่าว่าถ้าแค่มาบอกเฉยๆคงคิดว่าเมาแล้วหาเรื่องมาโกหก แต่ตอนนั้นมันมีเสียงเคาะประตูดังมากจนเขาตื่นจริงๆตอนแรกจะเปิดดูแต่ลุงตำรวจห้ามไว้เลยลองแอบมองผ่านบานเกล็ดข้างประตูก็เห็นเป็นผู้หญิงใส่เสื้อยืดสีแดง กางเกงขาสั้นมายืนเคาะประตูอยู่หน้าบ้านจริงๆ แต่ว่าไม่เห็นหน้าพอแอบมองได้แค่แป๊บเดียวผู้หญิงคนนั้นก็หยุดเคาะแล้วเดินมาที่บานเกล็ดเมียลุงตำรวจก็เลยรีบขึ้นบ้านนอนเหมือนกันตอนที่แม่เล่าให้เราฟังนี่ก็บ่ายๆแล้ว เราเลยบอกว่าวันที่เพื่อนหายน่ะเราก็เจอป้าคนนี้นะแต่งตัวแบบเดียวกันเลยแม่เลยพาเราออกไปปากซอยกะจะไปด้อมด้อมมองมองหน้าบ้านเขาแหละว่าเขาเป็นผีจริงหรือเปล่าบ้านยังมีคนอยู่ไหมไรงี้ แต่ไปถึงก็เจอคนมุงอยู่เต็มหน้าบ้านเลยเพราะวันนั้นมีคนบอกว่าได้กลิ่นเน่ามาหลายวันแล้ว แต่วันนี้กลิ่นแรงมากจนคิดว่าไม่น่าใช่ขยะเคาะบ้านก็มีคนเปิดเลยจะลองงัดบ้านเข้าไปกันดู เข้าไปถึงก็เจอเป็นศพผู้หญิงแต่งตัวเหมือนที่เราเล่านี่แหละแขวนคออยู่กับบันไดขึ้นชั้นสองตัวบวมอืดหมดแล้วเห็นบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาได้อย่างน้อย7 วันแล้วยิ่งไปกว่านั้น พอขึ้นไปสำรวจที่ชั้นสองก็เจอเพื่อนเรา5 คนนอนสลบอยู่แต่ยังไม่ตายนะผู้ใหญ่เขาเลยพามาโรงพยาบาลแล้วก็รักษาตัวนิดนิดหน่อยหน่อยก็กลับมาแข็งแรงสมบูรณ์ดีมีคนนึงเรียนอยู่ห้อง6โรงเรียนเราด้วย เดี๋ยววันหลังพามาให้รู้จักแล้วทำไมเพื่อนจิ๊บถึงไปอยู่ในบ้านหลังนั้นกันอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือตอนที่เราเริ่มหาเพื่อนก็ยังเล่นซ่อนหากันอยู่นะทุกคนก็แอบอยู่ในบ้านร้างนั่นแหละ แต่เราหาไม่เจอเองบางคนยังงงเลยว่าเราเดินไปใกล้เขามากๆแล้วทำไมยังไม่เห็นตัวนึกว่าจะโดนจับได้แล้วแต่ก็รอดมาได้แต่ทุกคนพอหลังจากที่เราเดินเข้าไปใกล้ๆตรงที่เขาแอบอยู่ สักพักก็จะได้ยินเสียงผู้หญิงดังขึ้นมาว่าลูกๆอยู่ไหนออกมาหาแม่เถอะแม่คิดถึงลูกนะประมาณนี้ หลังจากที่ได้ยินเสียงเรียกก็จะเห็นป้าคนนี้ปรากฏตัวขึ้นมาแถวๆที่ซ่อนอยู่ แล้วเหมือนป้าเล่นซ่อนหาด้วยกันกับเราอ่ะแกจะเดินเดินอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็จะหาเพื่อนเราเจอจากนั้นเพื่อนเราก็จะสลบแล้วก็ไปฟื้นที่โรงพยาบาลกันหมดมีคนหนึ่งก็คนที่อยู่โรงเรียนเราเนี่ยไปแอบอยู่ในห้องน้ำเอาถังพลาสติกครอบตัวไว้แล้วมันจะมีรูให้มองลอดออกมานิดนึงก็มองออกมาทางประตูห้องน้ำเพื่อนเราได้ยินเสียงผู้หญิงดังขึ้นมาก็เริ่มหลอนแล้วสักพักก็เห็นว่าประตูเปิดเป็นป้าคนนั้นเดินเข้ามา เพื่อนเราถึงกับต้องกลั้นหายใจเพราะกลัวจะโดนจับได้ป้าเขาเดินเข้ามาแล้วก็เดินเลยถังที่เพื่อนเราแอบอยู่ไป เสร็จแล้วก็เดินออกไปจากห้องน้ำเพื่อนเราก็ใจชื้นแล้ว แต่พริบตาเดียวป้าเขาก็เดินกลับเข้ามาแล้วก็ยกถังขึ้นแล้วก็บอกว่าลูกไปอยู่ด้วยกันนะเพื่อนเราก็สลบไปเลยช่วงนั้นข่าวดังในซอยเรามากๆคือเราเข้าใจนะว่ามันเหมือนเรื่องแต่งหรือเหมือนหนังผีไปหน่อย เพราะเราไปเล่าให้เพื่อนฟังตอนม.ต้นก็โดนว่าแบบนี้แต่ถ้าสงสัยเดี๋ยวพาไปซอยบ้านเราได้ คนส่วนใหญ่ยังอาศัยอยู่ที่เดิมไม่ได้ย้ายไปไหนถ้าไปถามเขาก็จะเล่าให้ฟังได้แบบเดียวกันนี้แหละ แล้วหลังจากนั้นยังมีคนเจอป้าคนนี้อีกไหมอะก็มีเจอบ้างนะคือสรุปว่าลูกป้าที่หายไปก็หาตัวไม่เจอน่าจะโดนแก๊งลักเด็กพาตัวไปจริงๆแหละเพื่อนเราที่โดนเอาไปซ่อนในบ้านหลังนั้นบางคนก็ย้ายบ้านหนี ส่วนในซอยช่วงนั้นก็จะเงียบมากๆเวลากลางคืนกลางวันบางทียังเงียบเลยบางคนผ่านเข้ามาตอนกลางคืนก็อาจจะเจอป้าเขายืนอยู่หน้าบ้านหรือบางคนก็โดนกวักเรียกบางคนก็เห็นหน้าต่างบ้านหลังนั้นเปิดเองได้ อะไรแบบนี้แหละแล้วสักพักก็เริ่มไม่มีข่าวว่ามีคนเจออะไรจนตอนนี้ก็มีคนอื่นย้ายมาอยู่ในบ้านหลังนั้นแทนแล้วล่ะขอบคุณที่ฟังมาจนจบใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา